สมาร์ทโฟนกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่อาจทำให้คุณต้องพิจารณาซื้อมือถือใหม่ ข่าวลือล่าสุดชี้ว่า Redmi กำลังเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่มีแบตเตอรี่ขนาดมหึมา เก้าพัน mAh พร้อมชาร์จเร็ว หนึ่งศูนย์ศูนย์ W แต่นี่คือส่วนที่น่าทึ่ง มีรายงานว่าพวกเขาอาจทดสอบแบตเตอรี่ถึง สิบพัน mAh อยู่ในห้องแลบ แต่ทำไมข้อมูลนี้ถึงสำคัญกับคุณ มาเจาะลึกกันเลย วงการเทคโนโลยีจีนกำลังร้อนแรงหลังจากที่ Digital Chat Station นักปล่อยข่าวหลุดชื่อดัง เปิดเผยว่าแบรนด์หนึ่งกำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนที่มีแบตเตอรี่ซิลิคอนเซลล์เดียวขนาด เก้าพัน mAh พร้อมรองรับชาร์จเร็ว หนึ่งศูนย์ศูนย์ W อย่างเต็มประสิทธิภาพแม้ว่าข่าวลือจะไม่ได้ระบุชื่อแบรนด์โดยตรงแต่สำนักข่าว MyDrivers คาดว่าเทคโนโลยีนี้จะปรากฏใน Redmi Turbo ห้า Series ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงท้ายปีนี้แต่นี่คือส่วนที่น่าสงสัย รายงานอีกฉบับระบุว่า Redmi Turbo ห้า อาจมีแบตเตอรี่ เจ็ดพันห้าร้อย mAh แทนจริงหรือเปล่าว่าแบตเตอรี่ เก้าพัน mAh จะถูกสงวนไว้สำหรับรุ่นพิเศษหรืออุปกรณ์อื่น สิ่งที่ชัดเจนคือ Redmi กำลังพยายามสร้างจุดแข็งที่ชัดเจนในตลาดที่แข่งขันรุนแรง การนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ มาใช้ในสมาร์ทโฟนกระแสหลักเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่านอกจากนี้ การใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดห้าศูนย์ศูนย์ ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม สี่ เอ็น เอ็ม ของ ที เอส เอ็ม ซี ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และประหยัดพลังงานแต่คำถามสำคัญคือ การผสมผสานสเปคนี้จะทำให้ Redmi Turbo ห้า กลายเป็นเรือธงกลางที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดหรือไม่ มีเด้งวิเคราะห์แบตเตอรี่ไม่ใช่แค่สเปคนี่คือ สงครามใหม่ ในตลาดสมาร์ทโฟนการเพิ่มความจุแบตเตอรี่ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเกรดแต่เป็นการเปลี่ยนนิยามใหม่ของเรือธงกลางถ้า Redmi สามารถนำเสนอสมาร์ทโฟนที่มีอายุการใช้งานยาวนาน พร้อมประสิทธิภาพที่สูง และราคาที่เข้าถึงได้พวกเขาอาจบังคับให้คู่แข่ง ต้องปรับกลยุทธ์ตามแต่คุณคิดว่าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ จะเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ หรือเปล่า อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างให้เราฟังด้วย